ยินดีต้อนรับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เข้าสู่บทเรียนรายวิชาทัศนศิลป์ ครั้งที่ 22 ซึ่งจัดสอนโดยคุณครูกัญญวีเทียนขุน หรือคุณครูก๊อฟค่ะ ช่วงพบคุณครูผู้สอน สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ แล้ววันนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมของเราจะเป็นการส่งงานนะคะ การระบายสีนะคะ กิจกรรมอาชีพในฝันนะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะก็ได้ทำผลงานส่งคุณครูมาบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาระบายสีกันต่อให้เสร็จนะคะ และที่สำคัญค่ะจะต้องตัดเส้นชิ้นงานด้วยนะคะ ควรที่จะตรวจชิ้นงานตนเองก่อนที่จะส่งคุณครูนะคะ ว่าตนเองนั้นได้ตัดเส้นเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ก่อนที่จะทำการส่งนะคะ แล้วก็มีส่วนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ระบายสีหรือว่ายังไม่ได้ลงแสงเงานะคะ สีเข้ม สีอ่อนมาก็ทำการแก้ไขซะให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคอมเมนต์นะคะที่คุณครูส่งกลับไปให้นะคะ ก็อย่าลืมกลับไปอ่านด้วยนะคะ ว่าควรจะแก้ไขนะคะอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมในวันนี้กันเลยนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะใช้เวลาปฏิบัติกิจกรรมกันทั้งหมด 3 ชั่วโมงด้วยกัน และวันนี้ค่ะเป็นชั่วโมงที่ 3สำหรับกิจกรรมอาชีพในฝัน โดยที่วันนี้ค่ะ ให้นักเรียนระบายสีอาชีพในฝันของนักเรียนนะคะ โดยใช้สีชอล์กและระบายพื้นกับพื้นที่อื่นๆที่เหลือนะคะ ที่ยังไม่ได้ระบายสี พร้อมกับตกแต่งและตัดเส้นให้สวยงามด้วยค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะศึกษาวิธีการปฏิบัติกิจกรรมครั้งนี้ ได้จากคลิปวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะระบายนะคะสีพื้นที่ที่เหลือให้เสร็จนะคะ โดยที่พยายามนะคะลองใช้วิธีการนะคะ เทคนิคของการไล่น้ำหนักสีเข้าร่วมด้วยนะคะ แล้วก็เลือกใช้สีสันให้สดใสค่ะ จากนั้นค่ะนักเรียนสามารถที่จะตกแต่งนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานของตนเองนั้นมีความสวยงามและก็โดดเด่นไม่ซ้ำใครได้นะคะ อย่างของคุณครูนะคะคุณครูก็จะเลือกใช้เทคนิคที่คุณครูทำต้นหญ้านะคะ ที่สอนไปในสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะคะ ในเรื่องของวาดตัวฉันนะคะ ก็จะมีการสอนทำพื้นที่เป็นต้นหญ้าไว้นะคะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะคุณครูก็ได้เอามาใช้นะคะสำหรับงานชิ้นนี้ด้วย แต่ว่าเปลี่ยนสีนะคะ เราจะไม่ใช้ต้นหญ้าสีเขียวนะคะ เราก็จะลองเปลี่ยนโทนสีเป็นสีฟ้าดูสีนะคะว่ามันจะเป็นทุ่งหญ้าที่ดูแล้วสวยงามไหมนะคะ นอกจากนั้นค่ะคุณครูก็ยังมีการใช้เทคนิคการจุดสีนะคะ ก็คือการใช้นะคะสีมาจุดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เกิด จุดลวดลายนะคะ ที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการจุดนะคะ แล้วก็กดน้ำหนักไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้สีมันติดนะคะ แล้วก็พยายามเลือกใช้สีที่เข้มกว่าสีพื้นที่เราลงนะคะ ก็จะเกิดเป็นลวดลายจุดที่มันทำให้ดูแล้วสวยงามเพิ่มขึ้น เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ดินสอ EE นะคะ ในการตัดเส้นนะคะ ถ้าใครไม่มีดินสอ EE นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ ดินสอ 2B นะคะ หรือว่าดินสอธรรมดาก็ได้ในการตัดเส้น เวลาตัดเส้นนะคะ ก็ค่อยๆตัดนะคะ ตามเส้นเดิมที่เราวาดนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ จะได้ผลงานที่ออกมาสวยงาม แล้วก็ก่อนที่จะส่งครูนะคะ มีหลายคนเลยนะคะ จะมีบางที่ที่ลืมตัดเส้นมานะคะ คุณครูค่อนข้างที่จะตรวจละเอียดมากดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะส่งผลงานให้กับคุณครูนะคะ ก็ลองตรวจเช็คนะคะ ชิ้นงานตนเองก่อนว่า ตนเองนั้นตัดเส้นนะคะ ครบแล้วหรือยังนะคะ ในส่วนที่ควรจะตัด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมอาชีพในฝันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูแล้วไม่ได้ยากเลย แล้วก็แอบเห็นผลงานของนักเรียนนะคะ หลายคนนะคะของชั้นป.4 ในการระบายสีประมาณ 50% เนี่ยทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะคะ ซึ่งคุณครูเชื่อว่าพอตัดเส้นนะคะทำผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะต้องสวยงามมากแน่ๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะคุณครูจะขอแนะนำว่าเมื่อส่งงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมอ่านคำแนะนำรายบุคคลจากคุณครูด้วยนะคะ ซึ่งคุณครูค่ะจะคอมเมนต์แนะนำนักเรียนนะคะ ในทุกๆ ครั้งที่นักเรียนส่งพวกภาพร่างหรือว่าภาพที่ขอคำแนะนำเข้ามา ซึ่งคุณครูก็จะตรวจงานนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำนักเรียนทุกคนนะคะ เป็นรายบุคคลเลย ที่ส่งก่อนถึงชั่วโมงเรียนสัปดาห์ถัดไปนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนส่งงานล่าช้านะคะ ซึ่งครูได้ทำการโพสต์กิจกรรมใหม่ไปแล้วนะคะ ครูจะไม่ย้อนกลับมาตรวจงานที่ต้องการคำแนะนำให้นะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าหากนักเรียนต้องการคำแนะนำจากคุณครูนะคะ ก็ขอให้นักเรียนส่งก่อนถึงชั่วโมงที่จะเรียนสัปดาห์ถัดไปนะคะ และเมื่อนักเรียนนะคะ อ่านคำแนะนำจากคุณครูให้แล้วนะคะ เมื่ออยากจะแก้งานนะคะกลับส่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ อย่าลบไฟล์เดิมนะคะ ก็แค่ส่งไฟล์เพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อที่จะได้มีเปรียบเทียบนะคะ ก่อนกับหลังในการแก้ไขนะคะ และนะคะ นักเรียนสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้นะคะ อยากจะสนทนาอะไรนะคะ อยากจะซักถามข้อสงสัย สามารถพิมพ์ได้ด้านล่างตรงช่องแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็กดโพสต์ที่สำคัญค่ะ เมื่อนักเรียนแสดงความคิดเห็นหรือว่าแสดงข้อซักถามคุณครูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดส่งกลับมาให้คุณครูอีกครั้งนะคะ ไม่เช่นนั้นคุณครูก็จะไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ที่นักเรียนถามกันเข้ามานะคะ หรือว่าตอบคุณครูมานะคะ กดส่งอีกครั้งคุณครูก็จะเห็นข้อคอมเมนต์ของนักเรียนนะคะ ฝากด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพตนเองอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีโรคระบาดมาใหม่อีกแล้วนะคะ ชื่อว่าโอมิครอนนะคะ เป็นที่น่ากลัวมากๆนะคะ กลัวว่ามันจะมีการแพร่ระบาดไปมากกว่านี้ ดังนั้นค่ะ นักเรียนนะคะจะต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคพวกนี้นะคะ ไปไหนมาไหนสวมแมสตลอด แล้วก็อย่าลืมล้างเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนจะออกจากบ้านนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมติดตามงานส่งให้เรียบร้อยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่งงานคุณครูนะคะ และเราจะพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีค่ะ